แมตช์นี้โคตรมันโคตรเร้าใจเลยนะครับ สมควรนะครับที่เป็นแมตช์ระดับ 5 ดาว คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียสุดเซ็งเลยนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลชายไทยสามารถพลิกแซงเอาชนะอินโดนีเซียไปได้3-1เซต โดยทำให้ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่นะรู้สึกเซ็งเลย เพราะว่าเป็นการประเดิมไม่ค่อยดีนัก แต่วอลเลย์บอลไทยนะประเดิมได้ดีเลยนะครับ คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านแรกเลยครับ การดูอินโดนีเซียนี่มันยากขึ้นทุกวัน ทำไมไม่รู้ว่าทำไมวอลเลย์บอลไทยมาเก่งขนาดนี้ เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วเขานะยังแพ้เราเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ โค้ชอินโดนีเซียนี่มันไม่น่าเชื่อเลยนะ คุณน่ะแก้เกมอะไรไม่เป็นเลยหรือไงกัน ดูผู้เล่นของไทยสิเขานะแทบจะไม่เปลี่ยนตัว ต่างจากเราเลยนะที่หมุนเวียนตัวผู้เล่นบ่อยเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ โดยปกติแล้ววอลเลย์บอลอินโดนีเซียนะเป็นอาหารให้กับไทยตลอดเลย มีแต่คราวที่แล้วแหละที่เรานะเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูการเล่นของวอลเลย์บอลอินโดนีเซียคงไม่ถึงระดับเอเชียหรอก คงถึงระดับอาเซียนเท่านั้นแหละ